สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์พอเพียงอยู่ที่คอกกบนะครับ หลังบ้านนะครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับ นี่ครับ บริเวณนี้ก็คือคอกกบของพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ นี่คือบริเวณที่เลี้ยงกบนะครับ ตอนนี้กบก็หมดแล้วครับ เหลือไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ คราวนี้อยากจะให้ชมนะครับ ที่คอกกบพ่อพงษ์นี้ พ่อพงษ์ก็ได้ปลูกนี่ครับ ผักอีเลิศไว้นะครับ แต่ก่อนนะครับ ปลูกผักอีเลิศนะครับ ภายในนี้ก็มีผักหวานป่านะครับ แล้วก็มีอันนี้เป็นต้นยางนานะครับ นี่ครับ ต้นยางนามีอยู่สองต้นนะครับ ปลูกไว้เพื่อว่าจะให้เกิดเห็ดนะครับ ในบริเวณนี้นะครับ นี่บริเวณนี้ก็มีเห็ดเกิดแล้วนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็จะมีกล้วยนะครับ เห็นไหมครับ มีกล้วยนะครับ แล้วก็มีข่า ข่านี้เป็นข่าหนามนะครับ นี่จะพาชมนะครับ นี่เห็นไหมครับ ผักอีเลิศนะครับ หรือว่าใบชะพลูนะครับ เต็มเลยนะครับ ตอนแรกนี่พ่อพงษ์เอามาปลูกไว้นิดเดียวนะครับ ปลูกไว้เพื่อหวังว่าจะใส่อ่อมกบนะครับ ที่ไหนได้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นป่ารกเลยนะครับ มีแต่ผักอีเลิศนะครับ นี่ครับ มีแต่ผักชะพลูเนี่ยเต็มเลยนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ มีแต่ผักชะพลูนะครับ มันเกินแล้วนะครับ มันเยอะเกินแล้วนะครับ กินไม่ไหวแล้วนะครับ นี่ วันนี้พ่อพงษ์ก็จะมาทำการจัดการเอาออกให้หมดเลยนะครับ ที่พ่อพงษ์เอาออกเนี่ย พ่อพงษ์มีโครงการนะครับ นี่บริเวณนี้นะครับ นี่ครับ เป็นคอกนะครับ เป็นคอกสี่เหลี่ยมนะครับ มีพื้นที่ประมาณนะครับ ประมาณ 10 นะครับ 10 คูณ 5 ก็ประมาณ 50 ตารางเมตรนะครับ บริเวณนี้นะครับ 50 ตารางเมตรนะครับ ท่านผู้ชม บริเวณเนี้ยนะครับ พ่อพงษ์มีความคิดแนวเปลี่ยนว่าจะเลี้ยงกบไปด้วย แล้วก็จะปลูกบอนสีไปด้วยครับ บริเวณนี้นะครับ จะเอาบอนสีมาลงนะครับ นี่ แล้วก็จะปลูก แล้วก็จะเลี้ยงกบไปด้วยนะครับ โดยการที่จะเอาอันเนี้ยออกนะครับ นี่ เอาต้นชะพลูเนี่ยออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดอกสะเลเตนะครับ จะเอาออกเพราะว่าแค่ปลูกกินเนี่ยนะครับ ข้างนอกนะก็เยอะแยะนะครับ ริมสระทางโน้นนะครับ ก็เยอะพอแล้วนะครับ อันนี้เราจะเอาตรงเนี้ยมาเปลี่ยนนะครับ ทัศนียภาพใหม่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้บอนสีกำลังฮิตนะครับ ฉะนั้นเราเอามาปลูกทิ้งๆ ไว้ดีกว่า เอาบอนสีมาปลูกทิ้งๆ ไว้นะครับ เอาหลายๆ สายพันธุ์นะครับ มาไว้บริเวณนี้นะครับ แล้วก็บัวดินด้วยนะครับ บัวดินแล้วก็อะไรนะอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ว่านสี่ทิศนะครับ ที่พ่อพงษ์จะขุดออกจากบนดาดฟ้า เพราะว่าบนดาดฟ้าเนี่ยพ่อพงษ์เองก็จะเปลี่ยนเป็นที่ปลูกฮกหลงนะครับ บนดาดฟ้านะครับ ส่วนที่เราขุดออกจากกระถางบนดาดฟ้าไม่ว่าจะเป็นบัวดินหรือว่าเป็นว่านสี่ทิศก็จะเอามาลงบริเวณนี้ผสมผสานกันไปกับบอนสีชนิดต่างๆ นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มเอาฮกหลงมาไว้แล้วนะครับ นี่ครับ เริ่มเอามาไว้บางส่วนแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวก็อันนั้นก็จะเป็นออดิบนะครับ ออดิบนะครับ ที่เอามาปลูกไว้นะครับ นี่ ต่อไปก็จะมีบอนสีชนิดต่างๆ ให้สวยงามในบริเวณนี้นะครับ ส่วนบอนหวานนะครับ แต่ก่อนก็เคยเอามาปลูกในนี้นะครับ นู่น บอนหวานก็อยู่ในสระนู่นเต็มเลยนะครับ ก็จะไม่เอามาปลูกไว้ข้างในแล้ว จะเก็บออกให้หมดเลยนะครับ ซึ่งในนี้ก็จะมีบอนหวานอยู่ด้วยนะครับท่านผู้ชม ส่วนต้นกล้วยนี้ก็ปลูกมาหลายปีแล้วตายพาย เราก็จะตัดออกนะครับ ต้นกล้วยน้ำว้าเนี่ยนะครับ ก็จะตัดออกเพราะว่ามันตายพายนะครับ นี่แหละครับ โครงการที่จะเปลี่ยนแปลงคอกกบให้เป็นสวนบอนสีนะครับ ของพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ ฝากติดตามในโอกาสต่อๆ ไปรอชมนะครับ แล้วพ่อพงษ์ก็จะอัปเดตให้ FC ทุกท่านได้ชมกันเรื่อยๆ นะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ